สวัสดีค่ะ ช่องจีรัชญ์ณา tarot วันนี้เรามาทำคลิป random นะคะ มาเปิดไพ่พร้อมๆกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อืม ความร่ำรวยนะคะ เป็นไพ่ของพ่อมดนะคะ คุณกำลังนะคะ จะนะคะ ร่ำรวยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะ แล้วมองว่าตอนนี้ คุณกำลัง จะ ทำให้คนที่เขาดูถูกคุณนะคะด้อยค่าคุณนะคะ ได้เห็นนะคะ ว่าชีวิตคุณ ถึง จะไม่ได้รับ การ support หรืออาจจะโดนบูลลี่จากสังคมที่คุณอยู่อาจจะโดนด้อยค่า หรืออาจจะ ถูกพูดไปในทิศในทางที่ไม่ดีนะคะ เขากำลังจะหน้าชา หรือว่ากำลังจะยิ้มแห้ง ปกติคนคุณอาจจะเจอผู้คนที่แบบ ยิ้มหรือทำปากแบะหรือเยาะเย้ยใส่คุณนะคะ แต่ในเร็วๆนี้แหละค่ะ เขากำลังจะ ได้ยิ้มแบบแห้งๆ ได้ยิ้มแบบหน้าเจือนๆ จากการที่เขาเคยแบบปรามาสคุณดูถูกคุณ บางคนอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือเอาคุณไปพูดแบบในทางลบๆเสียหายๆนะคะ คนเหล่านั้นเขากำลังจะแพ้ภัยตัวเองกำลังจะแพ้พ่ายจากคุณงามความดีบุญกุศลที่คุณได้ทำไพ่ของพ่อมดอะค่ะเป็นเศรษฐีในเรื่องการเงินนะในเรื่องแบบการค้าขายนี่จะเด่นมากนะช่วงนี้จะหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะตัวคุณนะคะเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน เห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากไม่ได้ หรือเห็นคนที่แบบเล่ร่อนพเนจรไม่ได้ ตัวคุณจะเออชอบทำบุญทำทานให้กับผู้คนที่ยากไร้และสิ่งตรงนี้แหละค่ะ จึงทำให้ตัวคุณอะไม่ว่าจะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นึกภาพออกไหมคะเออเวลาคุณจะแบบตกก็จะอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาหรือผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ คอยอุ้มชู คอยเกื้อหนุนเนาะ เชื่อว่าทุกคนนะคะก็ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมเนี้ยค่ะ ก็อาจจะเคยถูกบูลลี่ ถูกด้อยค่า ถูกเยาะเย้ยเย้ยหยันนะ จากการที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีภาวะประสบปัญหาในเรื่องการเงินหรือการงาน แต่คุณเชื่อไหมคะ ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟนะคะ ใครทำยังไงก็มักจะได้อย่างนั้นนะคะ ขอให้คุณนะคะคิดดีทำดี แล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตในทุกสัมมาอาชีพนะ ใครที่แบบมีความซื่อสัตย์ สุจริตในสัมมาอาชีพนะ ก็ย่อมกินไม่หมด เหลือกินเหลือใช้นะอืมและตัวคุณนะคะกำลังจะแบบได้เติบโตไปในทิศทางที่ดี ถ้าใครทำในหน่วยงาน อะไรก็ได้อะค่ะ คุณกำลังจะแบบ ได้รับ เงินก้อนใหญ่ก้อนโต หรือกำลังจะได้รับโบนัสช่วงปีใหม่นี้นะคะ หรืออาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนตำแหน่งในช่วงเมษายนนี้นะคะ คุณจะแบบถูกพูดถึงนะคะอ่ะและช่วงนี้นะคะ คุณ เอ่อจะมีการเดินทางและชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอ่ะเป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะคะเอ่อและ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะนำพาให้คุณนะคะเอ่อมีทิศทางที่คุณสามารถเลือกได้ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณฝันนะคะ และคุณจะ สามารถเลือกคนหรือเอ่อกัลยาณมิตรเข้ามา เคียงข้างคุณ เขาจะเป็นคนคุณภาพค่ะ เพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอวิกฤต เจอมรสุมปัญหาเยอะ แล้วคุณก็รู้ค่ะว่า กัลยาณมิตรอะที่เข้ามาหลังจากเนี้ย คุณจะเลือกคัดคนและก็คัดคนที่มีคุณภาพ ในยามที่คุณแบบถูกด้อยค่าตรามาสใครที่อยู่ข้างคุณ ใครที่ support คุณ ใครที่เป็นแรงผลักดัน เป็นกำลังใจให้คุณ คุณจะ เลือกอยู่กับคนกัลยาณมิตรที่แท้ถึงมันอาจจะมีน้อย แต่ว่ามันเป็นกัลยาณมิตรที่ได้คุณคุณภาพเนาะเออคุณจะไม่ยอมเสียพลังงานของคุณอีกแล้วนะคะ คุณจะไม่เอ่อเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่เขาด้อยค่าคุณ เพราะคุณรักตัวเองเป็น คุณเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะ และคุณนะคะ มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาให้การอุปถัมภ์อุ้มชูนะเออตัวคุณนะคะเป็นคนที่มีบุญกุศล มีบุญเก่านะเออมักจะแบบว่า มักจะมีสิ่งอะไรอะค่ะ หรือผู้คนที่เขาอะเข้ามาเมตตา support คุณนะเออตัวคุณนะคะเป็นคนที่บางคนอาจจะแบบชอบทำบุญไหมชอบถือศีลภาวนาเนาะเออจึงทำให้ชีวิตคุณนะคะเวลาเกิดปัญหา คุณมักจะมีสติในการแก้ไขปัญหา คุณมักจะไม่ทำให้ชีวิตคุณ down เนาะเพราะคุณสามารถเอ่อปรับจูน อารมณ์ตัวเองได้ ตัวคุณนะคะมีทั้งด้านด้านขาวแล้วก็ด้านดำแล้วคุณเลือกที่จะใช้ด้านขาวปก เอ่อคุณเลือกที่จะใช้ด้านขาวอะค่ะเอ่อแบบยื่นให้กัลยาณมิตรที่ดี คนที่ดี คนที่จริงใจ คนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ และคนที่เขา เอ่อตกทุกข์ได้ยาก คุณจะยื่นด้านขาวให้คนเหล่านั้น และด้านดำของคุณเอาไว้ป้องกันตัวเองจากคนที่แทงข้างหลังคุณ หรือเข้ามาคิดไม่ดีกับคุณ คุณจะเอาด้านดำนะคะ นะสู้ไปนะคะเอ่อคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะไม่อาจจะมองว่าบางคนอาจจะมองว่าคุณเป็นคนดูร้ายๆเออหรือว่าคุณแสร้งทำดีหรือเปล่า แต่สิ่งเหล่านั้นนะคะ ถ้ามองไปด้านจิตใจในด้านลึกของคุณนะคะ คุณเคยเป็นคนดีมาก่อน แต่คุณ เอ่อเลือกที่จะป้องกันตัวเอง แล้วก็เห็นค่า ในตัวเอง คุณจึงมีทั้งสองด้านในคนคนเดียว เพื่อที่จะเอารับมือกับคนที่เข้ามาไม่จริงใจหรือทำร้ายคุณนะคะ และ ตัวคุณนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาหรือมีความขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือสังคมที่คุณอยู่ แต่คุณเชื่อไหมว่าในความขัดแย้งนั้นนะคะ เออมันทำให้คุณนะคะ มีความที่ มั่นคงในตัวเอง และ คุณเป็นคนที่ยึดมั่นในอุดมคติของตัวเอง คุณไม่ด้อยค่าตัวเองค่ะ คุณเป็นคนที่มีความพยายามมุ่งมานะ เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร เป็นคนที่ยืนหยัด ด้วยตัวเอง ไม่ว่าสิ่งรอบข้างมันอาจจะมีความวุ่นวาย toxic หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่คุณนะคะเลือกที่จะทำอะไรที่ตรงไปตรงมาชัดเจน และคุณเลือกที่จะไม่เอาเปรียบหรือไม่ด้อยค่าตัวเอง และก็ไม่ด้อยค่าใคร เออนะ ตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาชัดเจนเนาะอาจจะแบบดูเป็นคนมีระเบียบวินัยหรือบางมุมอาจจะมีการที่ดุเนาะแต่คุณนะคะเป็นคนที่มีการพัฒนาฝีมือตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณเอาเวลาที่มีค่าค่ะ เอาไปพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะได้แบบทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะ จะได้มีเม็ดเงิน จะได้มีรากฐานที่มั่นคงนะอ่าแล้วตัวคุณเป็นคนที่ขยันมากเลยนะคะ เป็นคนที่มีฝีมือ เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะสรรสร้างในเรื่องการเงิน และเป็นคนที่บริหารในเรื่องการเงินดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด ในเรื่องการบริหารธุรกิจ เอาเงินไปต่อยอดลงทุนอะไรเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่บริหารดี บริหารเก่ง และตัวคุณเป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่มั่นคงกับตัวเอง เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง และใครที่เข้ามาหาคุณหลังจากนี้ค่ะ คุณจะเลือกคนที่เข้ามา เป็นคนที่มีคุณภาพนะ คุณจะอืมไม่ยอมแบบด้อยค่าตัวเองแล้วเนาะเออ และตัวคุณนะคะ หลังจากเนี้ย เออ คุณอะจะแบบ เขาเรียกว่า ป้องกันตัวเองเนาะอืม แล้วก็ ระวังตัวเองมากขึ้น จากสิ่งแบบอะไรที่คุณเจอมาทำให้คุณ จะมีสติรอบคอบมากขึ้น ไม่ตัดสินอะไร ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสิน คุณจะมองภาพแล้วคุณจะใช้สติปัญญาไม่รีบเลือกนะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่